ไปเดินเข้ามาในศาลานี่ค่ะ มีคำว่า Lazada อะไรอะ คะ มี ยูทูป มีคำว่า ยูทูป นี่นะคะ โลโก้ ยูทูป แล้วก็มีอะไรนี่ Shopee ด้วย เห็นไหมคะ มีคำว่า Shopee ด้วย มี Google เนี่ย Google มีอะไรอีกเนี่ย มีคำว่า Google Gucci อันนี้อะไรอะ Alibaba ดอท คอม มี Amazon มี Facebook ไหม ไม่เห็นนะคะ ทำไว้ เนี่ย ภายในศาลาแต่ว่าทำทำยังไม่เสร็จ ไม่รู้ว่า คืออะไรนะคะ กำลังทำอยู่ อันนี้ก็เป็นองค์ปู่ปู่พญานาค แต่ว่าครึ่งหน้าหนึ่งดีครึ่งหน้าหนึ่งเหมือนจะเป็นยักษ์อะ ดูไม่ออก เอาแล้วค่อยไม่รู้จะไปตรงไหนค่อยมากับเพื่อน เพื่อนค่อยไปไหนไม่รู้ ทางก็ชันมาก